ใครมาเรียน MSI ได้บ้างคะ
อยู่บ้านไกลอุบลราชธานีเดินทางลำบากก็มาเรียนได้ค่ะ
รับราชการมีลูกสองก็มาเรียนได้ค่ะ
ทำคลินิกเอกชนมีแฟนอยู่เชียงใหม่ก็เรียนได้ครับ
เราจะแต่งงานเตรียมงานแต่งก็มาเรียนได้ค่ะ
ไม่มีพื้นฐานก็มาเรียนได้ค่ะ
ไม่ว่าจะมีข้อจำกัดอะไรเราก็สามารถมาเรียน MSI ได้ค่ะ
เย้
ชื่อเล่นค่ะหมอมิ้นค่ะ ก็คือเรียนจบที่ธรรมศาสตร์นะคะทันตกรรมทั่วไปค่ะมาจากกรุงเทพค่ะ
ผมชื่อหมอเต้ยครับ ก็จบจากมศวครับ ก็ทั่วไปเหมือนกันครับ อยู่ตอนนี้ทำงานอยู่แถวชลบุรีระยองครับ
ชื่อหลิวค่ะ จบจากธรรมศาสตร์ค่ะ มาจากอุบลราชธานีค่ะ
พี่ปุ้ยนะคะ อยู่ชลบุรีค่ะ จบเชียงใหม่รุ่น 28 ค่ะ
ค่ะชื่อหมออันนะคะ จบจากเวสเทิร์นค่ะ
หมอเฟิร์นค่ะ จบจากจุฬาค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่พัทยาค่ะ
เพื่อนแนะนำค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆเรียนหลายคนมาก
หลายรุ่นนะคะ
ใช่หลายรุ่น แล้วก็มีรุ่นน้องด้วยที่แนะนำมาค่ะ
ค่ะ
หลากหลายช่องทางมากค่ะ
เห็นโฆษณาจากใน Facebook ค่ะ ก็เลยติดต่อถามคุณลิสมาค่ะ
อันนี้ก็จากเพื่อนเหมือนกันค่ะ หมอเมย์ MSI 5 แนะนำให้มาเรียน
ค่ะ
ผมก็จากรุ่นพี่ที่โรงพยาบาลครับ แล้วก็สอบถามที่ MSI 5เหมือนกันครับก็พี่หมอนัทหมอนัทครับ
ก็จากออนไลน์ค่ะ ก็คือในเว็บไซต์อาจารย์ด้วยค่ะ
ค่ะ ตามพี่หมอที่ร้านมาค่ะ หมอจัดฟันตามพี่หมอใหม่มา
หมอไหนนะคะ
หมอใหม่ใช่ค่ะที่มาด้วยกัน
เลยตามมาด้วย
ใช่
ค่ะ
ทราบข้อมูลมาก็คือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรียนที่นี่เราจบอะค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนกับประมาณว่าได้ข้อมูลทุกอย่างที่ต้องการในการที่จะไปจัดฟันแล้วว่าจะตัดสินใจเรียนทั้งทีก็อยากเรียนทีเดียวแล้วก็ให้จบไป
จบได้เลย
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเรียนเข้มข้นมากค่ะ แบบว่าเหมือนอาจารย์ปูพื้นฐานตั้งแต่แบบ basic จริง ๆ แล้วก็ต่อยอดขึ้นไปให้มองเคสออกว่าประมาณนี้ต้องทำยังไงอะไร
นอกจากได้ความรู้แล้วนะคะ ในการจะทำเคสก็ได้เจอน้องๆ เพื่อนๆ แล้วก็ได้ความรู้ที่หลากหลาย อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราเรียนอย่างเดียวด้วยค่ะ
นอกจากการเรียนเลคเชอร์ก็ยังมีการเรียนคลินิกค่ะ ก็ได้ทำคนไข้จริง แล้วก็เชิญอาจารย์ตรวจในแต่ละ step ค่ะ ก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ก็มีได้ทำแลบด้วยครับ ก็เหมือนแบบลิงก์ระหว่างเชื่อมโยงระหว่างเลคเชอร์กับคลินิกอะครับ ก่อนที่จะไปทำในคนไข้จริง
แนะนำไปหลายคนแล้วนะคะคือแล้วก็มีมาเรียนด้วย เพราะว่าตอนที่เราเรียนเราก็จะรู้แหละว่ามันได้ประโยชน์จริงๆในการเรียน
ค่ะ
อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์
อาหารอร่อยลดน้ำหนักไม่ได้เลยค่ะ
น้ำหนักขึ้นมาเรียนกันค่ะ
ถ้าอยากได้ basic แน่นๆ เนื้อหาเยอะๆก็ต้องมาเรียน
เนื้อหาครบแล้วก็เรียนซ้ำได้เรื่อยๆ
อาจารย์ทุ่มเทมาก
อาจารย์ทุ่มเทในการสอนมาก
ค่ะ